เดี๋ยวเรามาดูห้องพักกันนะคะ เรามาดูห้องพักกัน เราได้206นะคะ นี่บรรยากาศห้องพักนะคะ ราคานะคะ ราคา 1,200 บาทนะคะ พอดีมากัน4คนนะคะ เราก็เสริมเตียงไป300รวมเป็น 1,500 บาทนะคะ นี่ดูเลย นี่นะคะ วิวแม่น้ำโขงเต็มๆเลยนะคะ มาดูห้องน้ำนะคะ อันนี้คือห้องน้ำนี่นะคะ ห้องน้ำก็จัดว่ากว้างนะ มีที่ทำน้ำอุ่น อันนี้ก็เป็นจุดชมวิวอีก ด้านหนึ่งนะคะ ของระเบียง มีจักรยานให้ปั่นด้วยนะคะ สำหรับที่พักนะคะ เนี่ยจักรยานให้ปั่นรอบริมโขงเลยนะคะ อันนี้เป็น ติดต่อที่พักนะคะ ที่จอดรถมี เยอะนะคะ ที่จอดรถไม่ใช่มีแค่นี้นะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้ามีอีก หลายคันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมริมโขงนะคะ ตอนนี้เย็นแล้วนะคะ ประมาณ6 โมงเย็นนะคะ โขงดามันนี่เขาอยู่ติดริมโขงเลยนะคะ บรรยากาศดีเลยแหละ นี่นะคะ ใครที่ชื่นชอบการปั่นจักรยานนะคะสำหรับที่พักโขงดามันตรงนี้เขามีจักรยานให้ปั่นด้วยนะคะ ถ้าเราไม่อยากปั่นเราก็เดินนะคะ ตรงขึ้นไปจะเป็นร้านอาหารนะคะ ให้ชมฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน นี่นะคะ